ค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to เอ่อ Sassy Witch Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็เหลือสามราศีสุดท้ายเนาะ ที่เราจะมาดูดวงชะตานะคะ ให้กับ ทุกๆท่านนะคะ ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ วันนี้ก็ถึงคิวของราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรนะคะ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ Channel ของเรานะคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อสร้างความสนุกเนาะ entertain นะ อ่า เราก็มาดูการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ขอให้ไพ่ทาโร่นะคะได้บอกด้วยเถิดนะคะว่าชาวราศีมังกรครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชีวิตของชาวราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนานะคะสถิตอยู่ในราศีมังกรเป็นเช่นไร ก็เป็นภาพรวมก่อนนะคะ ภาพรวมนะคะ ขอไพ่สามใบ อ่า ไพ่ราศีมังกรนะคะ ไพ่แบบแรกนะคะ ที่ได้ก็คือ Five of Swords Five of Swords คุณอาจจะเจอ เอ่อ การทะเลาะเบาะแว้งเนาะในที่ทำงาน การเล่นพรรคเล่นพวกในที่ทำงานนะคะ ก็คือว่ามันไม่มีใครได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์เนาะ เนี่ยมันเป็นการแบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานมีปัญหา นะ เล่นพรรคเล่นพวกไม่เข้าใจกันนะคะ จะเอาชนะกันมีทิฏฐิมานะนะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Five of Pentacles ก็คือไพ่ห้าเหรียญ ไพ่ห้าเหรียญคุณจะเห็นว่าเป็นขอทานถูกไหม กำลังแบบเศร้าเดินร้องไห้เลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่คุณ เอ่อ ลงมือลงแรงทำไปอ่ะ มันไม่ได้อย่างใจหวัง มันยัง มันเป็นการเล่นพรรคเล่นพวกอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็รู้สึกอึดอัด รู้สึกผิดหวังอะ ไม่สบายใจนะคะ แล้วก็แต่ว่าไพ่ใบที่สามเนี่ยนะคะ คุณได้ Nine of Pentacles นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหานะในองค์กรนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ แต่ว่าด้วยความสามารถของ คุณราศีมังกรนะคะ ก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ เนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ คุณรู้ว่าคุณควรจะ รู้หลบเป็นหลีกและรู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหางเนาะ เออ ยังไงอะนะ ถึงแม้มันจะมีแบบว่าความขัดแย้งนะ ความไม่พอใจ ความไม่สมใจเนี่ย แต่คุณเป็นผู้หญิงที่แกร่งอะ เป็นคนที่แกร่งถึงเป็นคุณผู้ชายนะคะ คุณก็เป็นคนที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดพอที่จะจัดการ ดังนั้นเนี่ยการจัดการ เอ่อ งานในครึ่งปีหลังของคุณเนี่ย ไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณใช้ศักยภาพเนาะ ความเก่งของคุณเนี่ยซึ่งคุณมีความเชี่ยวชาญของคุณนะคะมาจัดการกับสถานการณ์ปัญหานะก็จะสามารถผ่านไปได้นะคะใช้ความเชี่ยวชาญที่คุณมีเนี่ยแหละนะมาช่วยทำให้ผ่านวิกฤตไปได้ค่ะอ่ะนะก็ระวังความขัดแย้งอ่ะนะปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานอาจจะโดนลดเงินดงเงินเดือนบ้างแต่ก็หรือว่าไม่ได้ตำแหน่งตามที่คาดหวังไว้อะนะอ่าแต่ในระยะยาวเนี่ยนะคะมีความก้าวหน้านะระยะยาวนะตอนช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะผิดหวังไม่ได้ดังใจแต่สิ้นปีคิดว่าคุณน่ะน่าจะได้สิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคือไพ่มันดีตอนปลายนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องการเงินนะของชาวราศีมังกรบ้างอ่ะชาวราศีมังกรการเงินของคุณนะคะในช่วงครึ่งปีเอ่อครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรขอไพ่สามใบค่ะไพ่ใบแรกนะคะได้ Four of Cups เนาะการเงินไม่มีใครจะมาเสนออะไรให้นะมีคนเอาสตงเอาสตางค์มาให้ <laughs> นะแต่ว่าคุณเนี่ยการเงินคุณเนี่ยเหมือนคุณเพิ่งจะโดนแบบว่าอาจจะระวังนะระวังเพราะว่ามันเป็นการทำนายอนาคตถูกไหมคะก็ระวังการโกงการหักหลังยืมยืมเงินแล้วไม่ได้คืนธุรกิจที่เอ่อเราได้ทำลงไปเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นไปดังหวังเนาะมันเป็นไพ่สิบดาบก็คือไพ่ที่เอ่อโดนกระหน่ำ summer sale มาก <laughs> นะแต่สุดท้ายนะคะคุณได้ไพ่ Ten of Pentacles ก็คือไพ่สิบเหรียญนะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อการที่คนชวนคุณลงทุนนะคะให้ระวังให้ระวังเรื่องการลงทุนให้ดีๆคนที่มาชวนคุณลงทุนเนี่ยนะยังไงก็ตามนะให้เช็คดูดีๆนะคะให้วางแผนดีๆแล้วกันนะหรืออาจจะมีคนในครอบครัวเนี่ยนะคะได้มาชักชวนให้คุณลงทุนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะอืมเพราะมันเป็นไพ่สิบเหรียญนะสิบเหรียญก็คือความมั่นคงอ่าเงินก็อาจจะได้เงินจากมรดกนะคะต่างๆแต่ไอ้เงินที่เสียไปก็คือเสียไปเนาะเงินที่เสียไปก็คงจะไม่ได้คืนนะคะเพราะว่ามันเป็นสี่ถ้วยแล้วก็สิบดาบเนาะอ่าไพ่สิบดาบก็คือคุณแบบว่ามันเสียแล้วมันก็เสียเลยมันต้องไปเริ่มต้นใหม่ถ้าจะทำใหม่ก็น่าจะมีคนมาชักชวนเนี่ยเงินที่ได้ก็อาจจะได้จากการเอ่อการลงทุนในครอบครัวหรือว่ามีคนจะยกมรดกยกสมบัติให้แต่กว่าจะได้สมบัตินะคุณเอ๋ยก็อาจจะต้องมีการแบบว่าต่อสู้กันหนักหน่วงอยู่นะเออไม่ใช่ว่าคุณก็จะได้สมบัติง่ายๆนะคะเงินที่คุณจะต้องได้เนี่ยอาอาจจะมีการฟ้องร้องหรือมีการเอ่อตกลงมีการ แย่งชิง หรือว่ามัน เอ่อ มันไม่ใช่ว่าลอยมา <chuckles> ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า เอ่อ ได้มาง่ายๆนะ คุณต้องต่อสู้ คุณถึงจะได้มานะ อาจจะมี ต้องพูดคุยจัดการเนาะกับส่วนแบ่งต่างๆเนี่ยนะคะ อ่า ไอ้สิ่งที่เขาให้เนี่ยบางทีมัน คุณคิดว่ามันน้อยเกินไปด้วยซ้ำ คุณคิดว่าคุณอาจจะต้องได้มากกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเรื่องกฎหมายให้ดีๆนะคะ มันขึ้นเรื่องทรัพย์สินมรดก อืม อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความรัก อ่ะ ขอให้ไพ่นะคะได้บอก เรื่อง เอ่อ เรื่องความรักนะคะ ของชาวราศีมังกรด้วยว่าความรักของชาวราศีมังกร ช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเป็นเช่นไร ขอไพ่สามใบค่ะ อ่า โอ้ อันแรกได้หนึ่งถ้วยนะ จะมีคนมามอบความรักให้นะคะ จะมอบความสดใสให้คุณอีกนะ ความรักก็จะเป็นความรักใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่สองเนี่ย ก็จะเป็น Five of Swords นะคะ ห้าดาบ แต่คุณน่ะ ก็ยังแบบว่า อืม ไม่ค่อยถูก ไม่ค่อยจะไว้ใจสักเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าคุณ เอ่อ เจอมาเยอะนะ เจ็บมาแย่อยู่นะ เออ ทำให้ความรักครั้งเนี้ย คือมันเป็นความรักที่มันเป็นการเริ่มต้นนะคะ ความรู้สึกมิตรภาพดีๆเนี่ยนะ แต่ว่าคุณเนี่ยยังไม่ค่อย ตัวคุณเองอะ คุณ <chuckles> ค่อนข้างจะระแวงไง นะ ระแวง ว่า เอ๊ะ มันจะมายังไงนะ เออ คุณก็เลยไม่ค่อย เอ่อ เปิดใจง่ายๆนะ แต่ก็ จริงๆแล้วนะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ยมีโอกาสนะที่จะสร้างสัมพันธภาพเนาะอันยาวนานได้ มองไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยร่วมกันได้นะ ถ้าคุณเปิดโอกาสนะคะ แล้วก็คุณใจเย็นให้โอกาสเขานิดนึงเนาะ อ่า มันเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ แต่ห้าดาบเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีทิฏฐิมานะ ถ้าคุณสามารถที่จะลดทิฏฐิมานะ แล้วก็ลดกำแพงในใจคุณได้เนี่ย คิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะ เอ่อ เดินไปข้างหน้าด้วยกัน ส่วนคนที่มีครอบครัวนะคะ ไพ่ก็ อืม บอกว่าคุณเนี่ยก็จะควรจะซื้อของขวัญของฝากนะ เออ เอาใจคุณแฟนหน่อยนะคะ หมั่นเติมความหวานเนาะ เพราะว่าชีวิตครอบครัวของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะอบอุ่น แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยก็คือคำพูด ความ ระแวง ซึ่งบางทีเนี่ยคุณอาจจะ เอ่อ ระแวงเนาะ อ่า คนรักของคุณมากเกินไปโดยที่เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรอะนะ แล้วก็คุณก็อาจจะอีโก้จัดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลดอีโก้ไปได้นะ ความสัมพันธ์ของครอบครัวเนี่ยก็จะอบอุ่นนะคะ มีโอกาสได้กลับมานะ ถ้าคนที่ทะเลาะกันเนาะ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ สานสัมพันธ์ สร้างครอบครัว สร้างความรักกันใหม่อีกในอนาคตค่ะ ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเปิดใจแล้วก็ให้อภัยได้หรือเปล่าด้วยเนาะ อ่า ต่อมานะคะ เป็นไพ่แนะนำนะคะ แนะนำชาวราศีมังกร อ่า ขอไพ่นะคะ ทาโร่ ได้ อ่า ขอคำแนะนำนะคะ สามใบให้กับชาวราศีมังกรด้วยเถิด อ่า ก็คือเก้าถ้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Nine of Cups ไพ่ใบที่สองค่ะ Four of Swords สี่ดาบ แล้วก็ไพ่ใบที่สามนะคะ The <laughs> Devil นะคะ ไพ่ซาตาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไพ่แนะนำเลยว่าให้คุณเนี่ยอยู่ห่างไกลนะ จากบังคับคอยควบคุมจิตใจคุณดีๆแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะมีสิ่งล่อลวงใจมาให้คุณ เอ่อ ซาตานเนี่ยอาจจะหมายถึงความเกลียดค้านก็ได้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ Nine of Cups กับไพ่ Four of Swords นะ เก้าถ้วยกับสี่ดาบ คือคุณค่อนข้างจะพอใจ คือคุณอาจจะแบบว่าเรื่อยเปื่อยเฉื่อยๆนะ พักอะ แต่อย่าพักยาวนะคะ เนื่องจากไพ่ The Devil เนี่ย อันนี้มันน่าจะหมายถึงความขี้เกียจ <laughs> นะ ความแบบว่าไม่อยากทำอะไร ความพอใจแล้วในสิ่งที่แบบว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ จริงๆที่เป็นอยู่ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ดีมาก คุณสามารถที่จะทำให้ดีกว่านี้ได้อีกนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ความที่ว่าอย่าให้ความแบบพอใจ แบบ เออ แค่นี้ก็อย่างเงี้ย แค่นี้ก็ได้ เออ หยุดพักก่อนก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือหยุดพักได้นะคะ แต่ว่าอย่าให้มันแบบว่ามันทำให้คุณเนี่ยหยุด เอ่อ นานแล้วกันนะ เพราะว่าไอ้ความ เอ่อ ความไม่กระตือรือร้นเนี่ยนะ มันอาจจะเป็นหนึ่งในซาตานนี่แหละ ที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ ชีวิตคุณตอนนี้คุณก็รู้สึกพอใจนะ เออ ก็โอเคเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะดีกว่านี้ได้อีกอะ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอ่อ ให้ขยันแล้วกันเนาะ เพิ่มความกระตือรือร้นนะ และสิ่งที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยจะสำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้าใครคิดจะเริ่มต้น เอ่อ ธุรกิจทั้งหลายแหล่นะ หรือว่าลงทุนนะคะ คุณก็ต้องพิจารณาดีๆด้วยนะ เอ่อ ภายนอกเนี่ยมันอาจจะดูดีนะคะ เอ่อ ที่คุณจะต้องไป ที่คุณจะไปลงทุนเนี่ย สถานการณ์ภายนอกมันอาจจะดูดี แต่จริงๆคุณจะต้องลงลึกถึงรายละเอียดเลยทีเดียว เพราะมันมีอะไรสิ่งที่คุณมองไม่เห็นเนี่ยมันซ่อนอยู่นะ อันแรกข้างนอกมันก็ฉาบน้ำตาลถูกไหม เออ มันก็จะสวยหวาน หรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยนะคะ ข้างนอกก็จะดูดีสวย เออ เหมือนน้ำตาล เหมือน เหมือนยาพิษอะ เคลือบแบบว่าน้ำตาลน่ะ เออ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูดีๆนะ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็พิจารณาดีๆด้วยนะคะ อ่ะ นั่นก็คือเป็นคำทำนายนะคะของชาวราศีมังกรค่ะ Sassy Witch นะคะ Design your destiny คุณเป็นผู้กำหนดชีวิตคุณเองนะคะ ไพ่เป็นแค่คำแนะนำ เจอกันใน episode ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ